สวัสดีค่ะ Pupe Signature นะคะสำหรับคลิปนี้นะ Pupe จะพาเพื่อนๆมาหยอดกระปุกกันดีกว่านะ เก็บเงินอย่างไรนะคะ ให้ได้เงิน ไม่ใช่ว่าเก็บเงินยิ่งเก็บเงินยิ่งเสียเงินอย่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ Pupe มี ทริคดีๆนะคะสำหรับใครที่ว่าเก็บเงินยากลำบากและมีภาระหนี้สิน มีลูกเต้าที่ต้องดูแล มีรถที่ต้องผ่อน มีคอนโด มีบ้านที่ต้องผ่อน มีพ่อแม่ที่ต้องดูแล นู่นนี่นั่นบลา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 นะคะ Pupe มีวิธีมาบอกนะคะสำหรับคนที่หาทางออกเรื่องการเก็บเงินไม่ได้สักทีมาฟังคลิปนี้ของ Pupe เลยสำหรับใครที่เก็บเงินไม่ได้นะ Pupe แนะนำอย่างนึง ไอ้ที่บอกว่าเก็บเหรียญสิบก็แล้ว พอเก็บไปสักพักนึงแคะออกมาใช้ เก็บแบงค์ห้าสิบก็แล้ว พอเก็บไปสักพักแคะออกมาใช้ อะไรทำนองนี้นะคะ ก็อาจจะแบบต้องเข้าใจนะสถานการณ์ที่แบบว่าคนไม่มีเงินจริงอะ ไม่มีเงินจริงๆก็ต้องแคะออกมาใช้ถูกไหมบอกถ้าไม่ถ้าไม่แคะออกมาใช้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ ถูกไหมไปหยิบไปยืมใครเขาเขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้นะคะ แล้วก็บางคนก็เกรงอกเกรงใจเขาเนาะแบบว่าคิดไม่ตกอะค่ะ แต่วิธีที่ Pupe จะบอกนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะ อีกทางเลือกของการเก็บเงินนะคะ เผื่อเพื่อนๆบางคนนั้นอาจจะเอาไปทำตามก็ได้นะ สมมุติว่านะคะเพื่อนๆเงินเดือน หมื่นห้าพัน เนาะ หมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็ หักนู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายแล้วตกประมาณเดือนละ สี่พัน บาทนะ สี่พัน บาทเราก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม Pupe อยากจะแนะนำว่าเอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน น่ะหาร สามสิบ วันนะคะ เดี๋ยวลบก่อนนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หาร สามสิบ จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบหก บาทจุดหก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  แต่ว่าเพื่อนๆก็ปัดเศษทิ้งไปแล้วกันเป็นตัวเลขกลมๆนะ ก็เป็นจะต้องตกว่าใช้เงินวันละ สามร้อยหกสิบหก บาทนั่นเองนะคะ ห้ามเกินแบบห้ามเกินมาก ห้ามเกินกว่านี้เป็นอันขาดเนาะ ก็ใช้ไปสมมุติว่าเพื่อนๆใช้ไป ค่ารถค่าลาค่ากินข้าวค่านู่นค่านี่ในแต่ละวัน ตกเบ็ดเสร็จแล้วใช้เงินไปสัก วันหนึ่งสองร้อยบาทอ่ะค่ากับข้าวตอนเย็นด้วยนะคะ ลบสองร้อยบาท เพื่อนๆก็จะเหลือเงินหยอดกระปุกวันละหกสิบหกบาทนะ หกสิบหกบาทคูณสามสิบ คูณสามสิบวัน เดือนหนึ่งก็จะมีเงินเก็บ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ หนึ่งปีมีเงินเก็บเท่าไหร่คูณสิบสองปีเข้าให้ เป็น เยอะจังปูเป้คูณผิดหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หกสิบหกบาทคูณสามสิบนะคะ คูณสิบสอง ก็จะเท่ากับนะคะ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท
Oh yeah.
ฮะ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท โหเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่เก็บเงินไม่ได้เนี่ย วิธีนี้แค่เก็บวันละหกสิบหกบาท เราสามารถมีเงินเก็บปีหนึ่ง สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทได้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ ถ้าหากว่าเอา
Oh my god.
อ่าไม่ได้หมายความว่าหกสิบหกบาท หกสิบหก บาททุกวันอันนี้ติ้งต่างเอานะคะปูเป้สมมุติเอาแต่บางวันนี้เพื่อนๆอาจจะ ใช้วันนั้นใช้สองร้อยหกสิบหกบาทเต็มพิกัดเลยนะคะเพื่อนๆก็วันนั้นเพื่อนๆก็ไม่มีเงินเก็บหยอดกระปุกนั่นเองนะคะแต่ถ้าหากวันนั้นเพื่อนๆใช้เงินแค่ร้อยเดียวนะก็เท่ากับว่าเพื่อนๆมีเงิน ออมวันละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทเลยนะคะเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันแล้วกันนะเพราะว่ามันน่าจะโอเคนะคะมากกว่าไปเก็บเหรียญอ่าสิบแบงค์ห้าสิบเพราะว่าเราต้องลุ้นอะลุ้นตลอดเลยว่าเมื่อไหร่แม่ค้าพ่อค้านะคะจะทอนเหรียญสิบแบงค์ห้าสิบมาให้เราเนาะถ้าวันนั้นเขาไม่ได้ทอนเหรียญสิบแบงค์ห้าสิบเราก็อดเก็บเงินใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้เงินไม่หมดเราไม่หยอดกระปุกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบงค์ยี่สิบเหรียญอะไรฟาดลงหยอดกระปุกหมดเลยนะคะอันเนี้ยน่าจะทำง่ายกว่าและได้เงินเยอะกว่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะสำหรับใครที่มารับชมปูเป้เป็นครั้งแรกปูเป้จะทำเรื่อง จับพลังพระนะคะจับพลังพระเครื่องนะคะพวกไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับนะแล้วก็จิปาถะเกี่ยวกับเอาเรื่องของศาสนาและก็ความเชื่อมาผสมผสานนะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟัง กันนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสายเดียวกันหรือเป็นนักปฏิบัติหรือว่าเป็นแบบมาในสายเดียวกันนะมาในแขนงเดียวกันนะก็จะไม่เข้าใจนะคะแล้วก็จะ บอกว่ามันก็อาจจะไม่ตรงนะกับ จริตของแต่ละคนนั่นเองนะคะสำหรับปูเป้อะก็จะมาอีกสายหนึ่งเพื่อนๆอาจจะอีกสายหนึ่ง การบอกต่อบอกเล่ามาของครูบาอาจารย์ก็จะไม่เหมือนกันนะคะก็ ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่า นานาจิตตังนะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแต่สำหรับใครที่อยากจับพลังพระเครื่องได้ไปหาในคลิปของปูเป้นะคะปูเป้จะ สอนเอาไว้บอกเอาไว้จะได้ไม่โดนแบบ หลอกนะคะถ้าจับพลังพระเป็นอะเราจะได้รู้ว่าพระ พระเครื่องนั้นอะลง ลงปลุกเสกมาแล้วลงอะไรมาบ้างก็จะรู้ว่าพระองค์นั้นลงอะไรมานะคะ สำหรับใครคิดว่าปูเป้โม้ก็ไปฝึกเอาแล้วก็จะเห็นเองว่า ลงอะไรมาแล้วก็อย่างที่ปูเป้บอกมันจริงค่ะ อันนี้ต้องสั่งสมบารมีของตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าถึงจับเอ้าไม่เห็นได้อะไรเลยไม่ใช่นะคะคนเรามันไม่ได้แบบว่า ได้แล้วเป็นเลยแบบนี้ไม่ใช่นะโอ้ตายงี้คนก็รู้กันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเนาะแล้วก็ไม่มีใครโดนหลอกหรอกค่ะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย